เดี๋ยวเรามาดูที่โจทย์แนวสมการเกี่ยวกับตัวเลขกันเลยนะ โจทย์บอกว่าตัวเลขจำนวนเรียงกันจากน้อยไปหามากนั่นเองแล้วก็บอกว่าผลบวกของจำนวนแรกเป็น 3 เท่าของจำนวนที่ 3 จงหาว่า 3จำนวนนั้นเป็นเลขอะไรบ้าง วิธีการทำคือเราก็ให้ x ใช่ไหมให้ x แทนอะไรจำนวนที่น้อยที่สุดถูกป่ะเราก็แทนไปถูกป่ะจำนวนน้อยถูกป่ะที่สุดนั่นเอง ทีนี้วิธีการทำต่อไปคือเราก็บอกว่าตัวเลขที่น้อยที่สุดคือ x ถัดไปคืออะไร x บวก1ถัดไปคือ x บวก3ใช่ไหมทีนี้โจทย์บอกว่าอะไร2ตัวแรกคือ x บวก x บวก1เท่ากับ 3 เท่าของตัวที่ 3 ใช่ไหมคือแบบนี้ จากนั้นเราก็แก้สมการต่อถูกป่ะก็คือเป็น 2x บวก1ใช่ไหมตัวนี้เป็นอะไร 3x แล้วก็เป็น 6 นั่นเอง ทีนี้เราแก้สมการออกมาว่าเพื่อได้ x นั่นเอง ทีนี้เมื่อเราได้ x ปุ๊บก็จะเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด แล้วก็ถัดไปก็จะรู้แล้วว่าเป็นเท่าไหร่ปะเป็นตัวบวก1บวก2ก็แทนค่า x ไปนั่นเอง ก็ประมาณนี้นั่นเองนะลองฝึกฝนทำได้เลยนะประมาณ